รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับ
พี่น้องมื้อนี้สิมาแกงเห็ดเผาะนะครับ นี่ฮะ ได้มานะครับซื้อในโซเชียลนะครับ กระป๋องละสองร้อยห้าสิบครับเป็นดองเกลือมากก็สิ มาล้างเดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าสิได้ใดก็สิใส่ผักหวาน ใส่เห็ดขอนใส่ผักอีตูนะครับแล้วก็ใส่บวบหน่อย ก็สิใส่ปลาร้าขวดใส่เกลือใส่ผงชูรส อันนี้ย่านางนะครับน้ำยานางซื้อมาจากตลาดนะครับจะเป็นถุงจังสิบ่ได้เสียเวลาครับ ข้อนึงก็ตำกระเทียมนะครับเอ้ยตำไอ้ ตำตะไคร้ใส่พริกนะครับที่เอาเพชรปานใดก็ แล้วแล้วแต่นะครับแล้วสิแกงใส่หม้อหุงข้าวนะครับมื้อนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นสิไปล้างเห็ดก่อนนะครับ ได้ถ้วยหนึ่งนะครับ อ่า ได้ไฟหนึ่งหรือถ้วยหนึ่งครับพี่น้อง กระป๋องหนึ่งนะครับสองร้อยห้าสิบกรัม ก็เลยได้ซื้อเห็ดมาใส่เพิ่มนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเอาน้ำยานางนะครับ ใส่นะครับ ครับใส่น้ำยานางนะครับ ก็น่าจะได้เป็นพอดีถ้วยพอดีนะครับ รอน้ำเดือดนะครับ ใส่ น้ำยานางผสมตะไคร้กับพริกที่โขกนะครับโขกกับพริกกับใส่ใส่ รอน้ำเดือดก็สิเอาเห็ดลงก่อนนะครับเห็ดขอน นี่มันสิสุกยากได้จักหน่อยก็ตามด้วยบวบ ต้องเอาเห็ดเผาะลงนะครับตามด้วยผักหวานแล้วก็สิเป็น อ่าผักอีตูสุดท้ายก็ปรุงรสนะครับปรุงรสตามนี้นะฮะ ตามกันเลยครับ รอน้ำเดือดครับช่วงนี้ หลังจากน้ำเดือดแล้วพี่น้องนะครับใส่เห็ดไปเลยครับ เห็ดที่สุกยากได้จักหน่อย ครับใส่เห็ดไป ต่อด้วยบวบครับ เบื้องลักษณะน้ำครับว่าใส่แล้วมันที่แข็งถ้าแข็งก็เติมน้ำ เติมน้ำดื่มลงไปครับขึ้นแข็งเติมน้ำดื่มลงไป ครับ ใส่เป็นพอดีนะพอดีแล้วก็ปรุงรส ด้วยปลาแดกนะครับปลาร้าขวดนะครับผงชูรส แล้วก็ อันนี้นะครับ รอให้เดือดหน่อยนะครับ ปิดไว้ก่อน พอเดือดเสร็จก็จะเอาเห็ด เห็ดเผาะเห็ดเผาะลงนะฮะ มีแต่ดอกอ่อนๆนะครับ ดอกอ่อนๆขนาดใหญ่ๆก็อ่อนครับเขาเจ้า เป็นอ่าเป็นอุตสาหกรรมดองไว้ดองเกลือนะครับ ดองเกลือ เป็นเอ่อเห็ดภูเขาทางเชียงใหม่นะเป็นบริษัทเขาเจ้าขายในในเฟซ ลองซื้อมาแล้วเบิ่งเบิ่งว่ามันสิอ่อนบ่ แต่ว่าแถวลองชิมเบิ่งแล้วอ่อนทุกลูกครับ ก็เลยเอามา เฮ็ดอันนี้สูตรไผสูตรมันนะครับ บางคนใส่ข้าวคั่ว เพื่อให้มันเข้มข้น บางคนก็บ่ใส่อันนี้อาจจะบ่ใส่บางคนใส่ผักติ้วบางคนใส่ไข่มดแดงนะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ น้ำเดือดก็ใส่เห็ดเลยครับ ใส่เห็ดนะครับเดี๋ยวนะเบิ่งหน้าตากันครับ บ่มีมือกลงนะ นี่ครับหน้าตาเป็นจั่งซี้ ครับ รอให้จักหน่อยให้ ให้บวบมันสีช้ำๆก็ถือว่าสุกนะครับ ตอนนี้ก็รอน้ำเดือด นะครับแต่ก็น้ำเดือดใส่ สิใส่ผักหวานลงไปก็สักพักหนึ่งแล้วผักหวานสุกเร็วครับ เพิ่มความหอมผักอีตูแล้วก็ปรุงรสนะครับ นะฮะ รออีกบ่โดนครับพี่น้อง น้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดก็ใส่ผักหวานเลยครับใส่ผักหวานไปเลย นี่ฮะ ผักหวานเนี่ยถ้าเป็นเด็ดใบสิดีนะครับก็เอายอดอ่อนๆ
พี่เมิร์ดทำงานหรือเปล่าหนูเก็บให้
นะครับ
ทำเนาะ
ยอดอ่อนๆนะครับ ปรุงรสนะครับ ปรุงรสก็สิใส่เกลือ สักหน่อยนะฮะ ปลาแดกนะครับปลาแดกขวดทุกมื้อนี้มัน ทันสมัยครับบ่ต้องไปเอาปลาแดกกระปุก ผงชูรสสักหน่อยครับผม อ่า ก็ลองชิมเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดรสชาตินะครับพี่น้อง แกงเห็ดเผาะนะครับแกงเห็ดเผาะใส่เห็ดขอนขาวหน่อย กับ อ่าผักหวาน อืม เริ่มสินัวแล้วครับ จากนั้นก็ตัดกลิ่นด้วยผักอีตู ครับผักอีตูเอาลงคราวเดียวครับเพราะว่ามัน ความหอมมันจะขึ้นมา อ่า เรียบร้อยครับก็ถือว่าสำเร็จนะฮะ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วย ผักอีตูนี่คราวเดียวนะฮะเพราะว่ามันสุกเร็วมันหอม นะครับนี่นะฮะ ครับ แกงเห็ดเผาะใส่ผักหวานก็ใส่เห็ดโคนขาวครับ อ่าบ่ต้องใส่ กระทะไฟฟ้าใส่หม้อใส่ใส่นี่เลยครับหม้อหุงข้าวนี่นะครับง่ายๆนะครับพี่น้อง ครับ ได้แล้วครับ ได้ครับ เข้มข้นนะครับเข้มข้นด้วยยานางนะครับเข้มข้นด้วยยานาง ซีมเบิงนะครับ อืม หอมพะเยตูครับ สุดยอดครับ สูตรเจ้าของเองนะครับ ลองเบิงนะครับพี่น้องลองเห็ดเบิง สูตรเจ้าของเอง โอ้ โอเคครับผม รายการอีสานพาย่าวผู้บ่าวพาเลาะนะครับพาเห็ดแกงเห็ดเผาะมื้อนี้ ครับ ให้พี่น้องได้เบิงได้ชมนะครับขอบคุณครับ